จ้าเอ๋อะลุกขึ้นแล้วมาเล่นที่ของเล่นของเล่นของเล่น สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีครับถึงไหมถึงไหมถึงไหมครับ ถึงไหมครับ โอ้โห โอ้โห ดึงกันใหญ่เลย ดึงใหญ่เลยอะดึงไปดึงไป หนูหางยาว หนูหางยาว ลุกขึ้นมาลูกมา มา จับมือกัน จับมือกันลุกขึ้นมาเร็วเร็วเร็ว จับมือกัน ไม่ยอมลุกเลย มาจับมือกัน จับมือกันลุกขึ้นมา มา มา มายายดึงมือ อ่ะ อ่ะ อ่ะลุกขึ้น อ่ะนั่งนั่งอ่ะ หันหน้ามา หันหน้ามา หันหน้ามาทางนี้ ยิ้มหน่อยครับ ยิ้มหน่อย โชว์ฟันหน่อย โชว์ดอกไม้หน่อย โชว์หน่อย โชว์ดอกไม้หน่อย ไหนดูสิ ไหนขอดูสิ ขอดูปากหน่อย ขอดูปากหน่อย ยิ้มหน่อยครับ อ้าว อ้าว ไม่ได้ครับ เล่นไม่ได้ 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 อันนี้สีเขียว สีเขียว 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 มีของเล่นสีเขียวด้วย ฮะ เอาป่ะ เอาป่ะ อันนี้เขาเรียกกบ กบ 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 กบขายาว กบขายาว ไม่สนใจซะแล้ว ไม่สนใจแล้ว